ครับวันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะสี่ประตูเป็น Vigo Champ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Vigo Champ คันนี้ติดตั้งจอ Android พร้อมกับกล้องถอยและกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ครับ พามาชมกล้องบันทึกหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวเล็กแบบนี้ฮะ แสดงผลผ่านหน้าจอ Android ฮะ กดตามหน่อยนะครับ กันแสงสะท้อนมาดูฮะ เลื่อนไปครับ อันนี้หน้าจอทั่วไปนะฮะอันนี้หน้าจอแอปพลิเคชัน นี่ครับ เลือกตัวนี้นะฮะ Traffic Safety นะฮะเราจะเห็นกล้องบันทึกหน้านะครับ โชว์แสดงผลของหน้าร้านแบบนี้ฮะเห็นไหมด้านในมีรถจอดอยู่ นี่เราจะเห็นรถจอดอยู่แบบนี้นะครับ แต่ครับเซตค่าผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ อ่าสวยงามแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับ เข้าเกียร์ถอยปุ๊บ นี่ฮะกล้องถอยทำงานมีเส้นกะระยะนะฮะแดงเหลืองเขียวนะครับ ให้แบบนี้เลยนะครับ ในชุดโปรโมชั่นนะครับสำหรับแรมสอง รอมสามสิบสองครับ หน้าจอแบบนี้เลยนะฮะติดตั้งแล้วสวิตช์ใช้ได้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับเนี่ยฮะ เปิดลมนอกลมในนะครับ ไปผ่ามานะครับ ในส่วนของการเร่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่ง position การเลือกช่องลมแอร์ครับ มาดู YouTube กันหน่อยฮะ ใน YouTube ก็จะฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ แรมสอง รอมสามสิบสอง อาจจะมีอาการแหลกบ้างนะครับ ก็เชื่อมต่อสัญญาณ Hotspot ก็เล่นได้เลยนะครับ อ่าเป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะฮะ ลองดู แต่งรถเพชรบูรณ์ แต่งรถเพชรบูรณ์ ตัวนี้ยังต่อ control พวงมาลัยได้นะฮะ แต่คันนี้ไม่มีพวงมาลัยนะครับ เนี่ยแต่งรถเพชรบูรณ์ก็ ขึ้นแล้วนะครับ การใช้คำสั่งเสียงอาจจะต้อง เงียบสักหน่อยนะครับ ภายในห้องโดยสารหรือบรรยากาศรายล้อมอาจจะต้องไม่มีเสียงรบกวนนะครับ นี่ครับ ช่องแต่งรถน้าแด่มนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน หน้าตาของช่องเป็นแบบนี้เลย ชื่อช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ รวมถึง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะฮะ มีงานแบบนี้เลยนะครับ ชื่อช่องเดียวกันเลยนะครับ ลองเข้าไปชมกันได้นะฮะ นี่ฮะเร่งเสียงเบาเสียงเนี่ย ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับ การติดตั้งจอ Android แบบนี้นะครับ inbox สอบถามนะทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ